ตามมาตามมา
เบอร์หนึ่งนะครับทีมที่หนึ่งเลยนะครับ ทีมที่หนึ่ง
มีเสียงดังดีใช่ไหม
โรงเรียนสุราษฎร์สองนะครับสามหน้าหมายเลขหนึ่งนะครับแข่งขัน
ตั้งวันนี้วันน่ะ ฮะ
วันพุธนะครับที่ยี่สิบสองเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ
อ่า เพื่อนเม็ดเหมือนเราเม็ดเป็นเม็ดเหมือน เดี๋ยวไป
สอแสงแก้วนะครับจับสลากรอบที่สองด้วยนะครับเดี๋ยว ท่านอาจารย์ช่วยจับให้หน่อยครับ
มันคงไม่จบแล้วกัน
เจ็ดนะครับสอแสงแก้ว
เอา ทีเดียวดำ เออ
สอแสงแก้วหมายเลขเจ็ดนะครับแข่งขันวันพุธนะครับเวลาสิบโมง